สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการหลังม่านเศรษฐี เรื่องราวของเธอมหัศจรรย์อย่างมากจริงๆ เมื่อทบทวนเรื่องราวทั้งชีวิตของเธอ สาวสวยคนนี้ไม่เพียงเป็นแค่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของคิวบาเท่านั้น เธอยังเป็นภรรยาลับของอดีตประธานาธิบดีเวเนซุเอลา และยังเป็นเพื่อนสนิทของอดีตประธานาธิบดีนิคารากัว กระทั่งถึงขนาดเคยมีส่วนร่วมอยู่ในคดีลอบทำร้ายจอห์นเอฟ เคนเนดีเรื่องราวระดับโลกในยุคทศวรรษที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้วนมีเธอเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น ทว่าสายลับสาวผู้ซึ่งเคยเขย่าโลกคนนี้ กลับอ่อนแอทางใจอย่างที่สุด นิตยสาร Vanity Fair มีบทสัมภาษณ์ของเธอ เธอบอกเองว่า ใครๆต่างเข้าใจว่าฉันเป็นสายลับตัวร้าย แต่ฉันไม่เคยทำแมลงตายเลยสักตัว เธอคือสาวสวยเบอร์หนึ่งของ ซี ไอ เอ มาริต้า ลอเรนซ์ ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มาริต้า ลอเรนซ์ เพิ่งเกิดในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่เยอรมนี สงครามโลกครั้งที่สองก็ปะทุขึ้น ครอบครัวมีลูกสี่คน เธอเป็นน้องคนเล็กสุด พ่อเธอเป็นผู้บัญชาการนาวิกโยธินแนวหน้า ส่วนแม่ของเธอถูกส่งไปฝึกอบรมที่หน่วยข่าวกรอง เพราะความสวยไปเตะตาพันธมิตรอังกฤษฝรั่งเศส จากนักเต้นแปลงร่างเป็นสายลับสาวสวย ดังนั้นแม่ของเธอจึงทำงานรวบรวมข่าวกรองไปพร้อมๆกับเลี้ยงดูเธอ ผลคือสองแม่ลูกถูกคนเยอรมันจับโยนไปไว้ในค่ายกักกัน ขาดไร้อาหารและเสื้อผ้า หนำซ้ำยังอาจตายได้ทุกเมื่อ เรียกได้ว่าตั้งแต่เล็ก มาริต้า ลอเรนซ์ ไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบสงบสุขเลย ยังดีที่ตอนนั้นสงครามใกล้ยุติแล้ว ครอบครัวใกล้จะได้พบกันพร้อมหน้าแล้ว แม่ของเธอเหมาะกับงานสายลับจึงทำงานให้กับ ซี ไอ เอ ต่อ ครอบครัวจึงย้ายไปอเมริกา อาศัยอยู่ในแมนฮัตตัน พ่อของเธอเป็นกัปตันเรือสำราญ ทว่าชีวิตราบรื่นกันได้ไม่นาน ตอนมาริต้าอายุเจ็ดขวบ ก็ถูกนายทหารอเมริกันสติไม่สมประกอบนายหนึ่ง ล่วงละเมิด ทำให้มาริต้าได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส ครอบครัวกับเพื่อนสนิทต่างบอกว่า เธอไม่เคยมีความรู้สึกปลอดภัยเลย ปรารถนาตามหาผู้ชายทรงอิทธิพลที่สุด อยากได้รับการปกป้องมาตลอดชีวิต พี่ๆของเธอต่างเป็นคนรักการเรียน แต่ตัวเธอไม่ได้เรียนต่อ หลังจากจบมัธยมต้น ยืนกรานจะตามพ่อขึ้นเรือสำราญ ล่องเรือชายฝั่งทวีปอเมริกาให้ได้ มาริต้าพูดได้คล่องแคล่ว ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ภาษาเยอรมัน แถมยังได้รับมรดกรูปโฉมมาจากแม่ด้วย เธอจึงได้รับความนิยมอย่างมากบนเรือ ณ วันหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เรือสำราญหรูสัญชาติอเมริกาชื่อ เอ็ม เอส Berlin เทียบอยู่ที่ท่าเรือฮาวาน่า ประเทศคิวบา นายฟิเดล คาสโตร ผู้นำคิวบาที่ซึ่งเข้ารับตำแหน่งหมาดๆมาตรวจท่าเรือพอดี และเห็นเรือสำราญแสนงามลำดังกล่าว ก็ขึ้นไปเยี่ยมเยียนเจ้าของเรือด้วยความอยากรู้อยากเห็น เจ้าของเรือสำราญคือนายไฮริส ลอเรนซ์ ชาวอเมริกันเชื้อสายเยอรมัน ด้วยเหตุนี้จึงโชคดีได้รู้จักกับคาสโตร ทั้งสองฝ่ายคุยกันอย่างสนุกสนาน ไฮริสพูดอวยคาสโตรยกใหญ่ว่าทั้งหนุ่มทั้งเก่งมีฝีมือ ฝ่ายคาสโตรก็ถูกอกถูกใจมาริต้า มาริต้าในวัย สิบเก้า ปี ทั้งสวย ทั้งอ่อนโยนนุ่มนวล แถมยังมีความตรงไปตรงมา และเป็นมิตรแบบชาวคิวบา เวลานั้นคาสโตรในวัย สามสิบสาม ปี ถูกสาวน้อยตรงหน้าคนนี้ดึงดูดเข้าอย่างจัง และมาริต้าเองก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคาสโตรเช่นกัน ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็เริ่มความสัมพันธ์ชั้นคนรัก นับแต่นั้นมาริต้ากับคาสโตรก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ในช่วงที่ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกัน คาสโตรในสายตามาริต้าเป็นผู้นำที่ทรงอำนาจ แถมยังโรแมนติกมาก พาเธอเที่ยวรอบคิวบาด้วยตัวเขาเอง มาริต้าเคยไปเยือนอเมริกาเป็นเพื่อนเขา แต่คราวนั้นไม่ใช่การเยือนอย่างเป็นทางการ มีแค่รองประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันออกมารับรอง ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่มาริต้าเฉิดฉายที่สุด ทว่าน่าเสียดายที่วันเวลาดีๆของคนทั้งคู่ประคับประคองอยู่ได้เพียงปีกว่าๆเท่านั้น หลังจากคาสโตรยึดอำนาจการปกครองคิวบาแล้ว จากนั้นไม่นานก็ผลักดันข้อเสนอทางการเมืองที่ส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อผลประโยชน์ของชาวอเมริกันในคิวบา ทำให้สองประเทศขัดแย้งกันอย่างหนัก นายพลกองทัพอเมริกันซึ่งไม่เชื่อถือในตัวคาสโตรอยู่แล้วตั้งแต่แรก ได้ข้อสรุปว่าการขึ้นสู่อำนาจของคาสโตรเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าคอมมิวนิสต์ได้รุกคืบเข้าสู่ซีกโลกตะวันตกแล้ว ในบันทึกช่วยจำของผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ เมื่อเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุไว้ว่าจะพิจารณากำจัดคาสโตรทิ้งให้ถึงที่สุด ส่วนมาริต้าในฐานะที่เป็นชาวอเมริกัน บวกกับเป็นลูกสาวชนชั้นนายทุน ทำให้การอยู่ในคิวบาคงเป็นเรื่องไม่เหมาะสมเท่าไหร่ นี่ยังไม่รวมถึงการเป็นคนรักของคาสโตรด้วย แต่ในภายหลังมาริต้าพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ ตอนนั้นเธอตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้ว แต่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่ออยู่มาวันหนึ่งเธอถูกวางยาและถูกนำตัวออกไปจากบ้านพัก กระทั่งเธอฟื้นขึ้นมาจึงพบว่าลูกของเธอหายไปแล้ว มีคนบอกกับเธอว่าเป็นเรื่องที่คาสโตรสั่งการ แต่มาริต้าไม่ค่อยเชื่อมากนัก ในขณะที่เธอกำลังสับสนงุนงง คนแปลกหน้าจำนวนหนึ่งก็เข้ามาพัวพันในชีวิตเธอ เข้ามาปลอบโยนและให้คำแนะนำแก่เธอ ต่อมาคนกลุ่มนี้ก็แสดงตัวว่าพวกเขาคือสายลับ ซี ไอ เอ พวกเขาบอกกับมาริต้าว่าคาสโตรใช้กำลังบังคับให้เธอทำแท้ง ซึ่งมันควรค่าแก่การรังเกียจและโกรธเกลียด สู้เข้ารวมทีมกับ ซี ไอ เอ กลับคิวบาไปแก้แค้นในวันข้างหน้าดีกว่า ซึ่งสำหรับมาริต้าแล้ว เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาแบบถี่ยิบเป็นชุด แทบไม่มีเวลาให้เธอได้ใคร่ครวญอะไรเลย มาริต้าจึงได้ตอบตกลงไป ไม่นานหลังจากนั้น เธอถูกส่งตัวไปอยู่ไมอามี่แบบลับๆ เพื่อเข้ารับการฝึกชนิดเข้มข้น หลายปีให้หลัง มาริต้าเล่าย้อนกลับไปว่า ฉันถูกฝึกให้กลายเป็นหุ่นยนต์ ซี ไอ เอ ฉวยโอกาสที่มาริต้าเจ็บปวดรวดร้าวใจจากการสูญเสียลูก คิดใช้เรื่องนี้บีบเธอกลับไปลอบทำร้ายคลาสโตให้ตาย ดังนั้นหลังจากที่เธอฝึกมาหลายเดือนก็ถูกส่งไปยังฮาวาน่า มาริต้ากลับฮาวาน่าสำเร็จ และได้รับความไว้วางใจจากคาสโตด้วย ทว่าคืนแรกที่ทั้งคู่เจอกันอีกครั้ง คาสโตก็จับตัวตนของมาริต้าได้ มาริต้าซ่อนยาพิษเอาไว้ในตลับครีมทาหน้า แต่ทว่ามันละลายแล้ว สุดท้ายมาริต้าถึงกับถอยกรูด และคลาสโตก็บอกกับเธอว่า เธอจะมาลอบทำร้ายผมให้ตายใช่ไหม เมื่อแผนแตก มาริต้าก็ทรุดตัวลงกับพื้น เธอไม่กล้าสบตาคลาสโต หากแต่นึกไม่ถึงว่าคาสโตเอาอาวุธที่ตนเองพกอยู่ส่งให้มาริต้า พร้อมกับบอกว่า เธอเอาเลย เธอลงมือยิงได้แล้ว มาริต้ารับอาวุธมา พลางร่ำไห้ถามคาสโตว่า ทำไมต้องใช้วิธีสกปรก พรากลูกของเธอไปด้วย คาสโตในเวลานั้นงุนงงอย่างมาก สารภาพว่าตัวเองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย มาริต้าได้สติรู้ตัวแล้วว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นการกระทำของ ซี ไอ เอ พวกเขาแอบอ้างว่าคาสโตทำร้ายลูกของเธอ เพื่อเติมเชื้อแค้นให้มาริต้า แต่หลังจากที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น มาริต้าซึ่งมีฐานะเป็นสายลับ ซี ไอ เอ ไม่สามารถอยู่ข้างกายคาสโตได้ เธอจึงทิ้งโน้ตไว้แผ่นหนึ่งก่อนกลับไมอามี่ ซี ไอ เอ ซึ่งรู้เรื่องแล้วโมโหมาก ทำให้มาริต้าถูกคุมขังอยู่ หก สัปดาห์ หลังจากกลับถึงอเมริกา ทว่าสำหรับหัวหน้าอย่างแฟรงค์สเตอร์กิส เธอเหมาะสมมากกับการเป็นสายลับ เพราะทั้งสาวและสวยอยู่ในสังคมไฮโซในไมอามี่ ซ้ำยังรู้จักเส้นสายมากมาย พบปะกับเศรษฐีมากหน้าหลายตาทุกวัน สายลับหญิงแบบนี้จะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ใช้งานได้ที่ไหน ดังนั้นภารกิจต่อมาคือการส่งเธอไปหานายพลคนหนึ่ง เพื่อให้เขาบริจาคเงิน สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ ราว หกจุดห้าสี่ ล้านบาทตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน เพื่อเป็นเงินทุน ภารกิจครั้งนี้ลุล่วงอย่างง่ายดาย แต่เธอพบว่าสถานะที่แท้จริงของนายพลคนนั้นคือ อดีตประธานาธิบดีเวเนซุเอลา มาโกส เปเรส ฮิมิเนส มาโกสเป็นผู้ทรงอิทธิพลของอเมริกาใต้ ผู้โด่งดังอีกคนหนึ่ง ซึ่งขึ้นปกนิตยสารไทมส์ว่ากันว่าเขาจ่ายเงินหลายสิบล้านดอลลาร์มาลี้ภัยอยู่ในไมอามี่ เพื่อหนีจากการถูกจำคุก รูปลักษณ์ภายนอกของเขาไม่หล่อเหลา รูปร่างไม่สูงหนำซ้ำยังค่อนข้างอ้วนท้วน แต่ในสายตาของมาริต้า เขามีเงิน มีอำนาจ ปกป้องเธอได้ มาโกสตามจีบเธอไม่หยุดหย่อน และยังบอกว่าจะดูแลเธอไปชั่วชีวิตด้วย เธอจึงเชื่อใจคนอื่นอีกครั้ง เป็นภรรยาลับของมาโกสอยู่สองปี ให้กำเนิดลูกสาวแสนสวยหนึ่งคน ในช่วงเวลาดังกล่าว มาริต้าเหมือนเป็นดั่งสตรีหมายเลขหนึ่งของไมอามี่ อาศัยอยู่ในโรงแรมระดับไฮเอนด์ มีเรือยอชต์ มีกองทุนทรัสต์ และไม่ต้องคอยฟังคำสั่งของ ซี ไอ เอ อีก ทว่าวันชื่นคืนสุขผ่านไปได้ไม่นาน มาโกสถูกส่งตัวกลับเวเนซุเอลาเพื่อรับโทษจำคุก ห้า ปี หลังออกจากคุกเขาถูกเนรเทศไปอยู่สเปน ไม่ได้กลับมาอเมริกาอีก มาริต้าพาลูกสาวไปหาตัวแทนของมาโกสในอเมริกา ก็พบว่ากองทุนทรัสต์ของมาโกสฝากเงินไว้ให้เธอแค่ สองหมื่น ดอลลาร์ ราว หกแสนห้าหมื่น บาท ตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน แต่เธอก็ไม่ได้เงินก้อนนี้ เธอไปตามหามาโกสที่เวเนซุเอลา แต่ก็หาไม่เจอ แถมยังถูกจับเข้าคุกอีกต่างหาก เท่ากับว่าในท้ายที่สุดแล้ว เธอไม่มีทั้งเงินและที่อยู่ กระทั่งปัญญาจะเลี้ยงลูกยังไม่มี จึงจำใจต้องกลับไปหาผู้บังคับบัญชาอย่างสเตอร์กิสที่ ซี ไอ เอ อีกครั้ง ซึ่งภารกิจคราวนี้ก็ยังคงเป็นแผนสาวงามเช่นเดิม เธอเข้าใจว่ามันคงเหมือนเหมือนกับภารกิจปกติ จึงตอบตกลงไป ในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มาริต้าติดตามสายลับชายคนอื่นๆ ขับรถไปยังดักลาส เธอเล่าความทรงจำในภายหลังว่า คนที่ร่วมปฏิบัติการด้วยกันนั้น มีลีฮาวีออสวอลด์ ผู้ต้องหาคดีเคนเนดีในภายหลังรวมอยู่ด้วย พวกเขาทั้งกลุ่มมีอาวุธพร้อมอยู่แล้ว แต่ก็ยังซื้ออาวุธเพิ่มอีกจำนวนมาก พร้อมกับศึกษาสภาพภูมิประเทศของดักลาส มาริต้ารู้สึกว่าภารกิจครั้งนี้ต่างไปจากทุกครั้ง เธอจึงถอนตัวชั่วคราว ต่อมาขณะที่เธอนั่งเครื่องบินกลับนิวยอร์ก ได้ยินข่าวประธานาธิบดีเคนเนดีเสียชีวิต มาริต้าถึงได้เข้าใจว่าตัวเธอได้เข้าร่วมในแผนการสมคบคิดเขย่าโลกครั้งหนึ่งเข้าให้แล้ว เธอเปิดเผยตัวเป็นพยานว่า ซี ไอ เอ คือผู้อยู่เบื้องหลังแผนการ แถมเหตุผลของเธอยังน่าเชื่อถือเสียด้วย เธอบอกว่าในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มีชาวคิวบาหลบหนีเข้าอเมริกา โดยการช่วยเหลือของ ซี ไอ เอ ตั้งใจจะบุกโจมตีคาสโตรจากอ่าวหมู ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของคิวบา น่าเสียดายที่สุดท้ายแล้ว การสนับสนุนทางอากาศของเคนเนดีไม่มาตามนัด ทำให้การบุกโจมตีล้มเหลว ซึ่งการโจมตีครั้งนั้นคือการรุกรานอ่าวหมูอันโด่งดัง มาริต้าเล่าว่าสายลับ ซี ไอ เอ รวมถึงสเตอร์กิส ไม่พอใจอย่างมาก พวกเขาจึงวางแผนเรื่องของเคนเนดี และนี่คือทฤษฎีสมคบคิดเบื้องหลังคดีเคนเนดี ซึ่งเขย่าขวัญไปทั่วทั้งอเมริกา โดยที่ผู้คนนับไม่ถ้วนต่างก็เชื่อในเหตุผลของเธอ ผู้ต้องหาออสวอลได้รับการยืนยันว่าสติไม่สมประกอบ หรือว่าผู้ป่วยเพียงคนเดียวก็สามารถลงมือประทุษร้ายประธานาธิบดีได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนเป็นทีมเลย สายลับหญิงในตำนานคนนี้ทำให้ทั้งโลกทึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อัตชีวประวัติของเธอมีสีสันเหลือเกิน ผู้ชายที่เกี่ยวข้องกับเธอล้วนเป็นบุคคลมีชื่อเสียง ภารกิจก็น่าตื่นเต้นขึ้นทุกที แถมยังกล้ากล่าวหาหัวหน้าได้ชนิดโจ่งแจ้ง ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชื่อเสียงของเธอไม่มีใครทาบรัศมีติด ลำพังแค่ปากคำเรื่อง ซี ไอ เอ ของเธอก็ถูกเขียนหนังสือกว่าสิบเล่มแล้ว ซึ่งทุกเล่มล้วนขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ทว่าเธอกลับใช้ชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาที่สุด มาริต้าเข้าใจดีว่าเธอรู้มากเกินไป คนจำนวนนับไม่ถ้วนอยากให้เธอหายไปจากโลก เธอจึงจำต้องคอยหลบลี้หนีหน้าผู้คน ใช้ชีวิตตามลำพัง ซ้ำยังต้องคอยหลบผู้คนอยู่นานหลายสิบปี เธอยังคงคิดแสวงหาชายซึ่งดูแลเธอได้อยู่ตลอด ตอนหลังเธอเคยเจอกับผู้ทรงอิทธิพลชาวละตินอเมริกา คนผู้นั้นคือ อนาตาซิโอ โซโมซากราเซีย ประธานาธิบดีนิคารากัว ในเวลาต่อมาทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่เธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถเข้าไปพัวพันกับแผนสมคบคิดใดๆได้อีกแล้ว แต่เธอก็ไม่มีเงิน นอกจากการขายข่าวกรองแล้ว เธอทำงานอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง จึงจำใจต้องไปทำงานระดับต่ำสุด ด้วยการเป็นสายข่าวให้กับ เอฟ บี ไอ เธอเคยแต่งงานกับผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่ง มีลูกชายชื่อว่ามาร์ค แต่เธอจับได้ว่าการแต่งงานครั้งนี้คือวิธีการปกปิดตัวตนของฝ่ายชาย เนื่องจากฝ่ายชายก็เป็นสายให้ เอฟ บี ไอ เช่นกัน เธอเปิดเผยโฉมหน้าซึ่งยากจะได้เห็นอยู่หนึ่งครั้ง จากการรับสัมภาษณ์นิตยสาร Vanity Fair เธอพูดมาประโยคแรกว่า ฉันคือคนโง่ที่สุดในบ้าน ชีวิตส่วนตัวของพี่น้องเธอทั้งสามคนต่างกันโดยสิ้นเชิง พี่ชายคนโตเคยเป็นนักการทูตกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เคยทำงานให้กับวุฒิสมาชิก โฮเวิร์ด เบเกอร์ พี่ชายคนรองเป็นนักเปียโน ผู้เคยเปิดคอนเสิร์ตมากมายหลายครั้ง พี่สาวจบปริญญาเอก เป็นที่ปรึกษากฎหมายมาตลอดนับจากเรียนจบ มีแต่เธอเท่านั้นที่แม้เคยใช้ชีวิตหรูหราแบบสุดๆ แต่ปัจจุบันเธอในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี กลับตกอับอาศัยอยู่ตามลำพังในห้องพักเดี่ยวย่านควีนในเมืองนิวยอร์ก สถานที่ซึ่งวุ่นวายที่สุด วางอาวุธป้องกันตัวไว้บนตู้หน้าประตู ข้างห้องคือมาร์คลูกชาย ทำงานในร้านขายของสัตว์เลี้ยง ไม่มีรายได้มากมายนัก เห็นได้ชัดว่าเธอเสียใจอย่างมากกับเส้นทางชีวิตของตัวเอง ชีวิตอันรุ่งโรจน์ของเธอผ่านพ้นไปหมดแล้ว ลิขสิทธิ์ในบันทึกชีวประวัติกับหนังมาริต้าก็ขายทิ้งหมดแล้ว เงินก็ใช้เกลี้ยงแล้วเช่นกัน เธอผู้เลอโฉมในตอนโน้นร่วงโรยไปตามกาลเวลา วันคืนอันมหัศจรรย์ในตอนโน้นผ่านไปอย่างรวดเร็วตามกาลเวลาเช่นกัน เธอเป็นประจักษ์พยานของยุคสมัยแห่งการอยู่ร่วมกับผู้ทรงอิทธิพลชาวละตินอเมริกา เคยเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและภรรยาลับ เคยพัวพันกับแผนสมคบคิดที่โลกทึ่ง เคยคบค้าสมาคมกับผู้ชายมากหน้าหลายตา ทว่าชั่วชีวิตเธอกลับไม่เคยได้สัมผัสกับการปกป้องแบบที่โหยหามาตั้งแต่เด็กเลยสักครั้ง เธอเคยครอบครองผู้ชายทรงอิทธิพลเหล่านั้น แต่ผู้หญิงข้างกายพวกเขามีมากมายก่ายกอง เพียงแค่หันไปพวกเขาก็ลืมเธอหมดแล้ว ยุ่งเกี่ยวกับสเตอร์กิตตั้งหลายปี แต่ฝ่ายนั้นก็หลอกให้เธอเล่นแผนสาวงามล่มเมือง แม้กระทั่งแม่ผู้ให้กำเนิดยังไม่เคยรักและปกป้องเธอจริงๆเลย ในวันที่คาสโตลาจากโลกนี้ไป ในที่สุดก็มีคนนึกถึงมาริต้าและวิ่งไปสัมภาษณ์เธอ ทว่าสายลับหญิงผู้ซึ่งเป็นตำนานคนนี้ กลับทิ้งคำพูดประโยคเดียวแก่โลกภายนอกว่า ซี ไอ เอ ทำลายชีวิตฉันทั้งหมด มันโหดเหี้ยมยิ่งกว่าพวกมาเฟียเสียอีก สำหรับการเป็นผู้หญิง ชั่วชีวิตเธอคือความเศร้าโศกและอ้างว้าง แต่สำหรับการเป็นสายลับแล้ว เธอกลับเป็นผู้ที่เฉิดฉายที่สุด หรือว่าชีวิตบั้นปลายของเธอ คือตัวอย่างที่ชัดเจนของเหล่าสายลับ ซี ไอ เอ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากชื่นชอบรายการของเรา อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ